เรื่องสำคัญวันนี้ค่ะ ที่มากับท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลเดื่อนะคะ ก็คือเรื่องที่ว่า เราทราบข่าวแล้วเนาะท่านนายกเนาะว่าพวกเราเองนะคะ
ครับครับอืม
พยายามอ่าก็ท่านนายกนี่แหละ มายื่นหนังสือกับรัฐมนตรีสุริยะตอนนั้นนะคะ
ครับครับครับ
เรื่องขอขยายพื้นผิวจราจรจากสองเลนเป็นสี่เลนนะคะ ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นปีหกเจ็ดเนาะท่านนายกเนาะ
ครับหกเจ็ดอยู่
อ่าต้นต้นปีหกเจ็ดท่านสุริยะมา เราก็พยายามผลักดันร่วมกันเรื่อยมานะคะ จนกระทั่งเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมา การพิจารณางบประมาณปีหกเก้าก็ได้สิ้นสุดลง นั่นก็หมายความว่า มันมีงบประมาณของการขยายถนนเส้นนี้จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านได้บรรจุลงไปในเล่มงบประมาณซึ่งผ่านสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ก็มีคำถามตลอดเวลาจากชาวบ้าน เวลาเราลงพื้นที่ชาวบ้านบอกว่าห้วยสสเฮาบ่ได้เป็นรัฐบาลแล้ว
เออ
งบประมาณอันนี้
มันจะได้อยู่บ่ดิ
มันสิได้อยู่บ่เป็นบ่ท่านนายกเอ่อท่านนายกก็จะเจอคำถามนี้
เออ เออ
นะคะ ก็จะเล่าให้ฟังว่างบประมาณเนี่ยมันผ่าน สภาค่ะพิจารณาผู้แทนน่ะยกมือให้เฮาแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็หมายความว่าบ่มีการเปลี่ยนแปลงงบประมาณนี้บอกว่าไผมันเป็นรัฐบาล
มัน
งบมันก็ต้องดำเนินการตามขั้นตามตอนก็ฝากท่านนายกได้อธิบาย
ดำเนินการไปแล้ว ครับครับ ครับครับเออเอาเดี๋ยวอธิบาย
พี่น้องเฮา เพราะว่าเพิ่นกังวลอหลีเนาะเรื่องนี้ค่ะ
ครับ มันจะถามถามเรื่อยล่ะ
นายกจะโดนมากกว่าเรา
ได้มันจะได้อีหลีอยู่บ่
เออฮะ
มันสวยซื้อบ่นะมันกันมันนี่
ค่ะก็แม่นความชาวบ้านอยู่หรอกเพราะว่าเฮาเว้าเรื่องนี้น่ะมามา
เออ
มายาวนานก็เนื่องจากว่ามันบ่มีโครงการใหญ่ขนาดนี้สิเว้าเรื่องเดียวได้หรอกค่ะ
ครับ
ถูกไหมคะ
แม่น
อันเนี้ยสู่มาตั้งแต่สมัยพ่อเสรีนู่นแหละแต่ว่าก็อย่างว่าจังหวะการเมืองตรงนั้นมันก็ผุบผุบโผล่โผล่เนาะแล้วก็มีช่วงเมื่อที่ผ่านมากับแค่สองปีแต่ว่ามันก็เป็นจังหวะที่ดีมาก
ครับครับ
ข่าวดีให้เมืองวานอนบ่แม่นแต่ว่าพังโคนฮอดวานอนได้ค่ะวานอนไปคำตะกร้าท่านเกษมกะดันคือกัน
เป็นโอกาสดีเฮา อ๋อครับ
นะคะ ก็เป็นข่าวดี